น้อมถวายความดีแด่พระพุทธเจ้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ฤกษ์ดียามดีนะคะ ในโครงการ ACT วันนี้ก็พร้อมกับท่านประธานนะคะ ฝ่ายสงฆ์นะคะ คือพระอาจารย์พิภพนะคะ ก็ได้ขอมอบพระพุทธรูป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องค์เหล็กน้ำพี้ ห้า นิ้วให้กับชาวพุทธอินเดีย โดยมอบให้กับพระเถระจากชาวอินเดียนะคะ พระปัญญาศิลานะ เป็นตัวแทนชาวพุทธ พระภิกษุสามเณรและก็ฆราวาสชาวพุทธมารับมอบนะคะ ในครั้งนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องค์ค่ะ และในครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนคณะชาวอินเดีย ถ้าเกิดว่ามีคณะมาที่ประเทศไทยก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมวัดเขาแก้วธรรมารามนะคะ แล้วก็มารับพระพุทธรูปจากพระอาจารย์พิภพได้ค่ะ ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกคนนะคะ สาธุค่ะ
ขอนอบน้อมถวายความเคารพ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นที่พึ่งของเหล่ามนุษย์และเทวดา นับอสงไขยเวลาอันยาวนาน ทรงพบความสุขจริงแท้ของชีวิต ทรงรู้แจ้งความจริง สรรพสิ่ง ทรงประกาศพระศาสนาไม่ทอดทิ้ง สรรพชีวิตทุกดวงจิตให้พบธรรม ทรงพระฉัพพรรณรังสี ทรงพระสิริทรงธรรมและทรงศีล ทรงตรัสรู้พระสัทธรรมประเสริฐยิ่ง พระจอมมุนีทรงมีชัยชนะมาร ทรงบรรลุพระธรรม
You will understand everything
อันประ เสริฐ
and you will not believe anything.
Yeah.
It's no belief.
รู้แล้วตรัส
Uh-huh.
เพื่อสรรพสัตว์
Belief is just belief is sankhara.
Yeah, yeah, yeah.
ทั้ง หล
Everything is
Uh.
าย ทรงโอบกอดสรรพชีวิตทุกใจกาย ด้วยความรักสงสารเปี่ยมเมตตา ด้วยวิธีแห่งพุทธเมตตา มหากรุณาประเสริฐยิ่ง มหาปัญญารู้แจ้งสรรพสิ่ง
เตือน เสมอด้วยความสงบนั้นนั่นเอง
เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นผู้นำทางชีวิตผู้ยิ่งใหญ่
ครูบาอาจารย์ท่านจึงให้ เมตตา
โปรดเวไนยให้พ้นวัฏสงสาร รู้แจ้งพระสัมมาสัมโพธิญาณ พาเวไนยพบจุดหมายคือนิพพาน ขอถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่พักพิงอิงอาศัย ขอพระธรรมอันวิเศษ แจ้งที่ใจ ทุกที่วาราตรีทุกลม หายใจ ขอวิธีแห่งพุทธ ทรงประทาน จงเติบโตเจอจรัสสว่างสวย ขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย นอบน้อมวิมุตติธรรมตรา นิพพาน ด้วยวิธีแห่งพุทธเมตตา มหากรุณาประเสริฐยิ่ง มหาปัญญารู้แจ้งสรรพสิ่ง
แร่ตรงนี้นะครับ มันมีที่เดียวในโลก
เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นผู้นำทางชีวิตผู้ยิ่งใหญ่
เราไม่จำเป็นต้องไป พุทธาภิเษกใดๆทั้งสิ้นเลย พุทธคุณอยู่ในตัวเลย
โปรดเวไนยให้พ้นวัฏสงสาร
คำว่าแร่นะ พาไปดูแร่ดีไหม
รู้แจ้งพระสัมมาสัมโพธิญาณ
ค่ะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมวัดแล้วก็มา
พาเวไนยพบจุดหมาย คือนิพ
หัวใจเข้าวัดนะคะที่วัดป่าดาราภิรมย์นะคะ
พาน
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการดำรงชีวิต ใน ปีใหม่นี้ปีใหม่ไทยนะคะ ในความว่างเปล่าเราจะแต่งเติม สีสันยังไงลงในชีวิตเรา ก็ขอให้ใจเรามีธรรมะ แล้วเราก็เดินตามมรรคมีองค์แปดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เราก็ขอนอบน้อมนะคะถึงพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์นะคะ โมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ สาธุ